สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำนะพระกริ่งอีกรุ่นหนึ่งเพื่อน นะพระกริ่งอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าพระกริ่งนะ ตากสินมหาราชจอมอัครมหาราชโอ้โหนี่ชื่อนะ ออกที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากสินนะครับจังหวัดจันทบุรีนะฮะ2563ถึงจะเป็นพระใหม่ แต่ผมก็ให้ดูศิลปะนะงานศิลปะ แล้วก็ ชื่อรุ่นแล้วก็พิธีในการปลุกเสกเนี่ย รุ่นนี้ก็ทำพิธีใหญ่เหมือนกันนะมีพิธีใหญ่มีพิธีปลุกเสกที่ ไม่ธรรมดา นะครับ และที่ผมบอกไงพระกริ่งก็แนวๆไหมที่คล้ายๆกันอ่ะคำว่าพระกริ่งออกแบบคล้ายกันเพราะว่า ผมว่าสวยนะเป็นพระที่สวยอ่ะกริ่งใครก็ทำก็แล้วแต่ออกวัดไหนออกรุ่นไหนก็เห็นโอ้โหออกมาเนี่ย ศิลปะออกมาสวยงามมากอ่ะ นะยิ่งแบบว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ไหมเวลาหล่อออกมาเนี่ย มันช่างแบบ ถ้าใครหลงไหลในเรื่องของพระกริ่งนะเก็บสะสมพระกริ่งนะ ผมว่า นะ พระกริ่งหรือว่าพระ ปวเรศพระอะไรอย่างเงี้ยแนวคล้ายๆกันอ่ะมันหน้าตาออก เป็นสไตล์ของศิลปะจีนเนี่ย เข้าใจไหม เขาบอกว่าด้วยความเชื่อคนโบราณโบราณเนี่ยพระกริ่งเนี่ยใครใส่ในเขาติดตัวมันเกี่ยวกับเรื่องรักษาโรคภัยอะไรอย่างนี้มันแล้วก็มันก็ดีทุกอย่างด้วยซ้ำไม่ได้บอกว่าดีแค่เรื่อง รักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างนี้นะ ดีทุกอย่างเหมือนพระชัยวัฒน์น่ะ นะพระชัยวัฒน์โอ้เล็กๆเนี่ย นะครับเนี่ยคือประวัติหรือข้อมูลที่ผมพอทราบ นะ แต่จริงเท็จประการใดเนี่ยก็ถึงบอกว่าไอ้คนเราบางทีความรู้ความสามารถบางทีมันอาจจะมีไม่มากพอก็ ขอโทษด้วยขออภัยเพื่อนๆที่เข้ามารับชม และรับฟังแต่ก็ได้เจตนาบริสุทธิ์นะก็คืออยากจะแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักพระ นะครับได้รู้จักพระ ว่าพระแบบนี้แนวนี้นะ เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไปเจอก็ควรเก็บราคาผมว่ายังไม่แพงมากนะ ยังไม่แพงมากถ้าเทียบกับรุ่นของหลวงปู่สวงและหลวงปู่สวงนี่ผมว่าน่าจะไปราคาไปไกลแล้วนะหลักพันกลางพันต้นหรือเป็นหมื่นก็มีบางทีผมเกิดเข้าไปยังเจอราคาเป็น 60,000 70,000 ก็มีนะ ไอ้เหล็กไหลแต่จริงๆนะครับว่าเหล็กไหลนี่โอ้มันก็นะครับ มันก็ไม่ธรรมดา นะ คือนะครับพิธีการสร้างนะพระรุ่นนี้เนี่ยพิธีการสร้างพิธีอะไรเนี่ยมันก็ ถือว่า ไม่ธรรมดามีเกจิอาจารย์นะครับสายภาคตะวันออกเนี่ย มาร่วมปลุกเสกหลายท่านนะครับหลายท่านนะสำหรับพระรุ่นนี้นะ มาร่วมปลุกเสกหลายท่าน ฉะนั้นแล้วนะครับความเข้มขลังเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเพราะด้วย หน่วยงานที่ทำ นะอย่างทหารเรือเนี่ย นะครับหน่วยงานใหญ่แล้วก็การประกอบพิธีในการเชิญการทำพิธีอัญเชิญนู่นโอ้โหวิญญาณของหลวงพ่อของพระเจ้าตากสินอะไรลงมา สถิตในเวลาทำพิธีเนี่ย ก็นี่ก็คือ อีกแนววิธีหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้วัตถุมงคลที่ปลุกเสกในวาระนั้นๆเนี่ย มีความเข้มขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับ คือการอัญเชิญดวงวิญญาณของ บรรพบุรุษต่างๆนะครับนะ หรือว่าเกจิที่ได้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะให้ลงมารับรู้ให้ลงมาร่วมในการพิจารณา การปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยอันนี้ก็เป็นกรรมวิธีแบบหนึ่งนะที่ยึดถือปฏิบัติกันมานานแล้วก็อีกอย่างคือการขอเปิดฟ้าเปิด นะเปิดฟ้าเปิดแผ่นดินอะไรเนี่ยที่เขาทำพิธีกันเนี่ย นะครับเวลา งานในพิธีปลุกเสกนะครับ พระบางรุ่นบางอย่างเนี่ยนะครับก็จะผู มีอะไรอ่ะพระอาทิตย์ทรงกรุงทรงกฎหรือเกิดปาฏิหาริย์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย นะเนี่ยนะถ้าเพื่อนๆ ติดตามช่องผมเนี่ยบางอันเนี่ยนะเหรียญหลวงพ่อบางหลวงพ่ออย่างเหรียญพ่อแดงอย่างเงี้ยปี37อย่างเงี้ย นะหรือว่าเหรียญอะไรอ่ะที่เขาทำพิธีกันเนี่ยโอ้โหแล้วก็เบิกฟ้านะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เจริญพรบนล่างนี่ก็พิธีใหญ่ นะครับของพ่อคูณอย่างเงี้ย คือเวลาทำเนี่ยเขาจะตั้งประลัมพิธีขึ้นมาตั้งของบวงสรวง โอ้ผมเห็นแล้วขนลุกอ่ะเราเห็นพิธีเราก็ยังตื่นเต้นอันนี้ก็เหมือนกันครับเพราะกริ่งรุ่นนี้ก็เหมือนกันมีการตั้งพิธีทำพิธีเชิญนะเพื่อนไปเปิดดูในช่อง YouTube ของเขาได้เลย นะครับ มีนะโดยเฉพาะไอ้ ของไอ้ สร้างพระไอ้หลวงปู่ทิมอ่ะ นะเจริญพอหูไปเปิดคลิปได้เลยครับย้อนดูได้เลยมีประวัติมีข้อมูลชัดเจนนะ อย่างเงี้ยครับเวลาเราถึงบอกว่าเวลาเราเช่าหาพระแล้วถ้าเรารู้ประวัติเรารู้ข้อมูลเราเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วมันน่าสนใจนะ เราแค่เห็นพิธีในการทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างในการปลุกเสกพระเครื่อง แต่ละ พิธีนี่โอ้โหมันเห็นแล้วมันมีความรู้สึกว่า อยากจะเก็บอยากจะเช่าเอาไว้บูชาอยากเช่าไว้ติดตัว นะครับเพราะว่าอะไรเพราะยุคปัจจุบันน่ะเราสามารถตรวจสอบเราเห็นแล้วเรารู้ได้เลยไงเราเห็นเราก็อยากได้เรารู้นี่ว่าเขาทำพิธีดีไม่ดีมวลสารดีไม่ดี นะปลุกเสกเป็นยังไงเกจิเป็นยังไงแต่ยุคก่อนๆเนี่ยถ้าเราไม่มีการบันทึกไม่มีข้อมูลให้เรารู้เนี่ยเราก็จะนะเกิดการลังเลใจแหละ แต่แน่นอนแหละครับพระยุคเก่ายุคใหม่เนี่ย มันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆแต่เรื่อยๆแต่ถามว่า ถ้าเป็นวัดไหนสำนักไหนที่มัน มีชื่ออยู่แล้วเนี่ยนะครับที่การประกอบการสร้างพระหรือประกอบในการผลิตวัตถุมงคลออกมาเนี่ย นะเชื่อได้เลยครับว่าเขาก็ไม่ทิ้งกรรมวิธีหรือทิ้ง ตำรับตำราเดิมๆหรือวิธีการหล่อเดิมๆนะมวลสารเดิมๆเนี่ย เอามาใส่แน่นอน เชื่อได้เลยว่าพุทธคุณนะครับไม่ยิ่งหย่อนกัน ไม่ยิ่งหย่อนกันท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราอะถ้าเรามีศีลมีธรรม นะเป็นคนดีอะนะ ของวัตถุมงคลที่ติดตัวเรานะประจำตัวเรามันก็ มีความเข้มขลังมีความ ศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านก็ช่วยเกื้อหนุน ปกป้องตัวเรา ปกป้องครอบครัวเรา ปกป้องทรัพย์สินของเรา ถูกไหมครับเนี่ยคือคนที่มีเขาเรียกอะไรมีบุญมีบุญมีบารมีด้วยมีทุกอย่าง วัตถุมงคลที่ติดตัวอยู่หรือว่าเอามาเช่าบูชาติดตัวอยู่เนี่ย ก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณในการศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับฉะนั้นเนี่ย นะถ้าท่านมีของดีอยู่แล้วท่านก็ปฏิบัติตัวให้เป็นคนดี คิดดีทำดีที่ผมบอกอะยึดนะถ้าปฏิบัติได้ในเรื่องศีลห้าข้อเนี่ยนะศีลห้าข้อของพระพุทธเจ้าบอกเนี่ย โอ้โหเพื่อนเป็นมนุษย์ทองคำอ่ะผมจะบอกให้คุณค่าในชีวิตคุณมี ค่ามากเลยผมจะบอกให้ถ้าคุณถือศีลห้านะ เข้าใจไหมคุณมีคุณธรรมไงเป็นคนที่มีคุณธรรมอะไรก็ทำร้ายคุณไม่ได้นะครับอะไรก็ทำร้ายคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นคนมีคุณธรรมคุณเป็นคนดี นะโอเควันนี้เพื่อนๆมาดูพระกันนะครับ นะ พระกริ่งก็แนวพระกริ่งก็จะสไตล์อย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทองเหลืองอย่างเดียวนะอาจจะมีมวลสารอย่างอื่นเนี่ย นะมาผสมรวมกันแล้วก็มาหล่อนะครับเห็นไหมครับเนี่ยไหมนี่ลักษณะอย่างนี้เห็นไหม ไอ้อย่างนี้นะครับเนี่ยนี่คือตัวสัญลักษณ์เวลาเราเห็นแล้วปุ๊บเราอ๋อเรารู้เลย อ๋อเขามีตาเห็นไหมมี ผมเห็นแล้วผมนะนี่คือเอกลักษณ์เลยใต้ฐานอย่างเงี้ยปุ๊บ นะเนี่ยได้ของแท้แน่เลย ก็คือพวกนี้มันจะทำจะถอดมันจะอะไรมันก็จะ ไม่เหมือนของจริงอ่ะนะครับยิ่งอยู่ในกล่องนะครับเนี่ยนี่เขาเรียกโค้ดนะเนี่ยเห็นไหม ดูดิเพื่อนดูดิ มาว่าเนี่ยพระแบบเนี้ยนะครับสร้างไม่มาก สร้างไม่มากและพิถีพิถันมาก นะครับมีโค้ดมีอะไรอย่างเงี้ยใต้ฐานอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมีฐานแล้วยังมีอีกเห็นไหมไอ้อย่างนี้นะครับ ไอ้อย่างนี้ผมจะบอกไว้ว่า ดีมากเลยล่ะดีมากแล้วก็ นะเชื่อในพุทธคุณได้เลยแล้วก็สร้างไม่เยอะสร้างไม่เยอะ นะสร้างไม่เยอะ ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับต้องรีบเก็บนะผมว่าราคาตอนนี้ก็คงไม่มากหรอกเพราะว่าเป็นพระยังอายุยังน้อยอยู่อายุยังไม่มาก5 ปี นะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่นานไปนานไปนานไปแล้วมีเกิดไปมีประสบการณ์มีนู่นมีนี่ขึ้นมาโอ้โหทีนี้ล่ะเพื่อนเอ้ย หาไม่เจอหาไม่ได้นะครับตอนนี้ยังพอมีเวลายังเห็นอยู่ก็ นะยังหาเช่าหาได้ราคาไม่นั่นมากก็เก็บเพื่อนเก็บของดีมากผมจะบอกให้ถ้าเป็นรูปพระกริ่งสวยๆอย่างเงี้ยยังไงก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า วัตถุมงคลประเภทพระกริ่งเนี่ยมันอะไรที่ไม่ง่ายนะในการทำนะเพื่อนๆนะ โอเคเอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะใครๆยังไม่เป็นสมาชิกใครๆยังไม่กดติดตาม นะ ก็กดติดตาม กด Subscribe นะเป็นเพื่อนกันอะไรดีๆก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ได้รับทราบกันเพื่อนๆ มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นธรรมทานอีกแบบหนึ่ง นะโอเคครับคลิปนี้เอาประมาณนี้สวัสดีครับ